การคุณนะครับ
ครับใช่ครับ
ให้กับสนามแห่งนี้นะครับขอบคุณทุกท่านเลย
ครับเอาพี่เลี้ยงลงครับต่อไป ยกที่3ครับ
ยกที่3นะถ้าไม่น็อกก็เหลืออีก2ยกครับท่านผู้ชม ดูสิ ใครโดนใครล่วงนะครับหนักด้วยกันทั้งคู่ยก3เดินเข้าหาอดีตซ้ายไปทีนี้ติดหน้าแข้ง เดินเข้าหาอดีตซ้ายทีดังเพียเลยเดียวตีเข้าขวา ชายสี่ ตีเข่าหน้าขาสำหรับ หนึ่งสยามตีทีแลกกันคนละดอก สงครามวงในนะครับตีเข้าขวาเอาตีเข้าขวาอย่างเดียวกันอ้าวขวาแลกขวาแล้วครับใครจะหนักกว่ากัน เดินเข้าหาแล้วชายสี่ ถิ่นฐานบ้านเกิดจะมาเหยียบย่ำกันได้ยังไงตีเข้าขวาโอ้โหลูกนี้จะอ้าวหนึ่งสยามก็ตีเข้าขวาอ้าวแลกกันตีเข้าซ้าย ตีเข้าขวาอ้าวหนึ่งสยามก็ตีเข้าขวาตีเข้าซ้ายตีเข้าซ้ายเหมือนกันหนึ่งสยามไม่ยอมเสียเปรียบครับซ้ายกับซ้ายแลกกันคนละดอกมึงทีกูทีเอาไว้ยังไง ซัดเข้าจากอ้าวกรรมการแยกออกมาแม่คู่นี้โอ้ยเหนื่อยเหลือเกิน เดินเข้าหาชายสี่ ชายสี่นี่นอกจากจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วยังมีนักมวยด้วยนะครับตีเข้าขวา ตีเข้าซ้ายโอ้โหตีเข้าขวาตีเข้าขวาตีเข้าขวาแลกกันแดงกับน้ำเงินดูตีเข้าขวาหนึ่งสยาม ตีเข้าซ้ายอ้าวชายสี่ก็ตีเข้าซ้ายอย่างเดียวกันแม่เข่าอย่างเดียวครับลูกนี้ไม่มีอย่างอื่นแล้วครับท่านผู้ชมครับเดินเข้าหาเดินนั่งราคามัน ก็ต้องตีขวาทั้งหมดเต็มหมัดขวาไม่ถูกตีเข้าขวาหนึ่งสยาม ตีเข้าซ้าย ตีเข้าซ้ายสองต้นเลยทีเดียวครับชายสี่ มาดูไม่ออกแล้วครับท่านผู้ชมครับ ดูดีๆครับมีรางวัล ต้องเข้าหาตีซ้ายอ้าวลูกนี้ขวาออกนอกเชือก ตีเข้าขวาชายสี่ ดูชายสี่ตีเข้าขวาแม่ กรรมการแยกออกมาก่อน ดูดีแล้วครับมวยคู่นี้ ครบโอ้ตีเข้าขวาหนึ่งสยาม ตามด้วยศอกขวา ยกนี้ยกที่3นะครับท่านผู้ชมที่ครับเดินเข้าหามวยมันอย่างนี้ดูไม่ออกเราตีซ้ายแล้วตัดด้วยศอกขวา สยามตีด้วยเข่าขวาอ้าวชายสี่ตีด้วยเข่าตีด้วยเข่าซ้ายตีด้วยเข่าซ้ายอีกทีหนึ่ง แม่ ดูเพลินเลยครับมวยคู่นี้ อ้าวล่ะโอ้โหยังล้มแล้วหนึ่งสยามเดินเข้าหา ขวา ตีเข้าซ้าย อ้าว คู่นี้อย่าช็อตอย่าหยุดนะครับช็อตเมื่อไรเป็นเรื่อง ปากสองข้างโอ้เล่นสีข้างเลย อัดด้วยหวีกล้วยเตะ อ้าวยางเสริมยายเหล็กหรือเปล่าหนึ่งสยามหมดยกที่3
ครับโอ้โหครับ
ยอมใจยังตลอดเลยอ่ะยอมไปยอม